แม่น้ำหนึ่งสวัสดีจ้าซุมเจ้าจ๋า ตำถาดถาดปักแง่ซุมเจ้า ส้มตำค่ะส้มตำอ่ามีผัก ไปที่ผักก่อนผักสลัดค่ะผักหยังว่าลืมล่ะ เอ่อพริกหยวกเออแล้วก็ ต้นเอ่อใบสะระแหน่ซุมเจ้าสวนหลังบ้าน หมากลาเดชนี่จุดสำคัญของข่อยซุมเจ้าจ้าหอยลิมพัสค่ะ ลิมพิดที่ข่อยไปเก็บมาน่ะซุมเจ้าเก็บมาข่อยก็มาแกะเอาแต่หัวมันซุมเจ้าจ้าแล้วก็เอามาทำการลวกค่ะลวกพอ ลวกพอ นาทีสองนาทีถ้าสั่นละหยาบซุมเจ้าจ้านี่ซุมเจ้า เขาหอยปังนี่แหละหัวมันหอยปังกรุบกรุบซุมเจ้า อืม อืม แซ่บ นี่ รูดแซ่บ อืมหอม อืม มาเด็ดจ้า อืม ลืม กุ้งฝอยคุณเจ้า กุ้งฝอยสุกแล้วจ้ะ อืมเก็บตำหงซุมเจ้าจ้ะ ยับเข้ามาจะแซ่บๆน้ำกัน อืม ข่อยมักห่อใส่ผักคุณเจ้าตามสไตล์ นี่ ใส่หอย นี่จ้า แซ่บๆน้ำกันจ้า อืม อืม สุดยอด กรุบกรุบ บ่มีขนมเส้นซุมเจ้ากุ้งก็หวานหวาน ไปสอนมาแต่ทะเลจ้ะ อันนี้คือ หัวหอมดองด้วยจ้ะหัวหอมลูกเล็กๆนะคะบ้านเฮาเขาเอิ้นหยังข่อยบ่รู้แล้วจะขออภัยหลายๆนี่ อืม รสชาติ หอย เอาแต่หัวมันค่ะ กรุบๆแซ่บซุมเจ้าเอ้ย นี่